และในวันนี้เจ้าตัวด้วงอชูราคาบุโตะร่างที่ สอง ระดับ SSR บวกของเราก็ได้เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับรายละเอียดสกิลแต่ละสกิลของเขาเนี่ยบอกเลยว่าโคตรดีโคตรเด็ดโคตรแจ่มโคตรมันเงาเพราะว่าเขามากับสถานะใหม่ที่มีชื่อว่าบ้าคลั่งและที่สำคัญ ultimate ตัวนี้ไม่มี stun นะจ๊ะเพราะฉะนั้นเราไม่ควรแชร์ข้อมูลมั่วๆผิดๆมาจากแหล่งอื่นอย่างเด็ดขาดเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมรายละเอียดสกิลเต็มๆของเจ้าตัวน้องด้วงร่างสองเนี่ยก็อย่าลืมที่ช่วยกันกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์จีนและอย่างที่ต้นคลิปได้พูดไปเลยนะครับว่าเจ้าตัวด้วงอาชูราคาบุโตะร่างที่สองเนี่ยได้เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์จีนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และการมาของเขาในครั้งนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับอีกหนึ่งตัวละครใหม่ที่มีชื่อว่า Death Gatling ซึ่งเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยผมเองจะนำมารีวิวอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้ามาดูรายละเอียดสกิลต่างๆของเจ้าตัวด้วงร่างสองกันใหม่อีกหนึ่งรอบแล้วกันเพราะจากคลิปก่อนหน้านี้เท่าที่ผมแปลรายละเอียดสกิลไปเนี่ยมีคนเข้ามาเถียงค่อนข้างที่จะเยอะเลย ว่าเจ้าตัวด้วงร่างที่ สอง ตัวนี้เนี่ยมันทำการ ulti และทำให้ศัตรูนั้นติด stun รวมไปถึงการไล่โจมตีของเขาเนี่ยยังจะทำให้ศัตรูนั้นติด stun อีกด้วยทำเอาผมนี่งงไปเลยว่าคุณไปเอาข้อมูลมั่วๆแบบนี้มาจากไหนครับเนี่ยคือถ้าไปดูคลิปรีวิวจากช่องอื่นๆมาเนี่ยก็ควรแนะนำเขาก่อนนะว่าให้ไปหาข้อมูลที่ชัดเจนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยมารีวิวจะดีกว่าเพราะว่าผมเองก็เคยโดนคอมเมนต์แนวนั้นมาก่อนผมเองเลยเข้าใจนะครับว่าการหาข้อมูลก่อนที่เราจะรีวิวเนี่ยมันสำคัญมากๆต่อผู้เล่นทุกๆท่านหรือผู้ชมคนอื่นๆไม่ใช่ว่าทำคลิปเพื่อหวังยอดวิวนะคือที่ผมเดือดสุดๆเนี่ยมันมีคนคนหนึ่งทักมาหา Facebook ของผมบอกว่าเจ้าตัวด้วงเนี่ยพี่แปลสกิลผิดจริงๆแล้ว ultimate ของมันเนี่ยสามารถไล่โจมตีและติด stun ได้หรือไม่ก็ ulti และติด stun ได้อารมณ์ประมาณนั้นผมเองก็ได้บอกข้อมูลจริงกลับไปเขาดันหาว่าผมมั่วซะงั้นผมก็เลยตอบกลับไปทำไมคิดว่าผมมั่วเขาบอกว่าช่องพี่คนดูมันน้อยข้อมูลมันก็เลยไม่ชัดเจนอีกช่องนึงอ่ะคนดูเขาเยอะกว่าข้อมูลเขาชัดเจนแน่นอนผมก็เลยเอ้าเดี๋ยวนี้ข้อมูลจริงข้อมูลเท็จคือวัดแค่ยอดวิวเหรองงมากเอาเป็นว่าคุณจะดูช่องไหนอะไรยังไงก็ตามนั้นละกันนะส่วนข้อมูลไหนที่มันผิดหรือมันมั่วเนี่ยจะจำไม่จำก็แล้วแต่คุณเลยเพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้มีหลักฐานให้ดูอย่างชัดเจนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนใครที่มาคอมเมนต์ใน YouTube ภายในคลิปนั้นเนี่ยไม่ต้องตกใจนะผมไม่ได้ด่าเพราะว่าแต่ละคนที่เขามาคอมเมนต์เนี่ยบางคนเขาเขาไม่รู้จริงๆนะว่าข้อมูลจริงๆแล้วมันคืออะไรเขาก็อาจจะมาแบบบอกข้อมูลเสริมเนาะว่าเจ้าตัวด้วงเนี่ยมันตีอย่างนั้นตีอย่างงี้ยังไงก็ต้องแยกแยะกันนิดนึงแล้วก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับส่วนไอ้ช่องที่เขาพูดถึงเนี่ยผมเองก็ไม่ทราบนะเพราะว่าผมไม่อยากยุ่งนะครับในเรื่องนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นหลักกันเลยนะฮะนั่นก็คือดูรายละเอียดสกิลอีกหนึ่งครั้งพร้อมกับแอนิเมชันนะหรือว่ารูปภาพประกอบการ ulti การโจมตีธรรมดาหรือการใช้สกิลพิเศษต่างๆเริ่มกันที่สกิลที่หนึ่งเจ้าตัวด้วงร่างสองจะทำการ combo ต่อเนื่องห้าครั้งใส่ศัตรูเป้าหมายรายเดี่ยวสร้าง damage ไปเลย ยี่สิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก Max เอช พี สูงสุดหรือพลังชีวิตสูงสุดส่วน ultimate ที่ชัดเจนและถูกต้องที่สุดมันกล่าวไว้ว่าเจ้าตัวด้วงอาชูราคาบุโตะจะต่อยต่อเนื่องสามครั้งใส่ศัตรูเป้าหมายรายเดี่ยวสร้างความเสียหายไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดหลังจากที่เขาโจมตีไปแล้วมันจะติดสถานะใหม่ที่เป็นสถานะบ้าคลั่งหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือสถานะที่เรานั้นไม่สามารถควบคุมมันได้หลังจากนั้นเจ้าตัวด้วงจะทำการไล่โจมตีจำนวนสองครั้งด้วย damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และการไล่โจมตีในครั้งนี้ผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่เข้าไปต่อยธรรมดานะมันเป็นการใช้ ulti ซ้ำๆทั้งหมดสองครั้งนะครับแต่ damage เนี่ยมันจะเบาลงกว่าเดิมเพราะว่าการไล่โจมตีครั้งนี้เนี่ยมันจะ fix ไว้อย่างชัดเจนเลยคือมันจะไล่โจมตีแค่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะตามพลังโจมตีพื้นฐานของเรานะถ้าหากว่ามันโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามค่าเลือดเนี่ยบอกเลยว่าแม่งโคตรโกงนะคุณผู้ชม skill ต่อมาจะเป็น passive skill ติดตัวนั่นก็คือการสะท้อน damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ และเราสามารถสะท้อน damage อันนี้เนี่ยได้สูงสุดจนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้าเราอัพเป็นห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงและใส่เซตสูตรไปอีกหนึ่งเซตเผลอๆการสะท้อนในครั้งนี้เนี่ยอาจจะถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้บอกเลยว่าใครตีมาเนี่ยเจ็บแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และ skill พิเศษสุดท้ายหรือ skill ใหม่นั่นก็คือเจ้าตัวด้วงร่างสองมันจะเพิ่มเลือดให้กับตัวเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบถาวรอีกทั้งเลือดของเขาเนี่ยยังจะเพิ่มได้สูงสุดเป็นสี่เท่าและอันสุดท้ายน้องด้วงร่างสองของเราสามารถฟื้นฟูเลือดได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่ารายละเอียด skill ในครั้งนี้เนี่ยแม่งโคตรดีนะจะมองว่าโกงไปเลยก็ได้นะเพราะว่าถ้าเจ้าตัวด้วงเนี่ยเราเน้นปั้นเลือด pure ๆเนี่ย damage มันจัดจ้านมากๆนะเวลาเรา ultimate ส่วนข้อดีของมันที่เราเห็นชัดเจนเลยนั่นก็คือการสะท้อน damage เพราะจากร่างที่หนึ่งที่เราได้ดูไปเนาะเจ้าตัวด้วงเนี่ยมันสะท้อนแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นถ้าอัพมาเป็นห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอมาเป็นร่าง SSR บวกแล้วเนี่ยโอ้โห ผมเองแทบไม่กล้าตีเลยคุณผู้ชมและเดี๋ยวเราเข้ามาดูการโจมตีของเขาแบบชัดๆอีกสักหนึ่งครั้งละกันเพราะว่าเจ้าตัวด้วงเนี่ยผมไม่มีโอกาสได้สุ่มนะเนื่องจากตั๋วดำของผมเนี่ยมีน้อยมากเพราะฉะนั้นผมเองก็เลยพลาดตัวดีๆแบบนี้ไปนะครับเริ่มแรกเจ้าตัวด้วงเนี่ยจะมีหลอดเลือดอยู่ทั้งหมดสองหลอดนะครับแล้วก็จะมีสถานะเพิ่มเลือดเนาะเขียนว่าเก้าสิบเก้าหน่วยอยู่ตรงนี้ถ้าหากเราเอาเจ้าตัวด้วงร่างสองไปเล่นคู่กับคอเกโลเกโลเนี่ยหลอดเลือดมันก็จะไม่แสดงผลไปมากกว่านี้แล้วนะแต่เลือดที่แท้จริงของมันเนี่ยก็จะเยอะขึ้นกว่าเดิมเดี๋ยวเรามาดู ultimate skill ของเขากันดีกว่าขอเปิดแอนิเมชันกันไว้สักหน่อยหนึ่งนะแล้วก็ทำการจัดการเจ้าตัว Tank Top Master ตรงนี้ฮะเหมือนในโหมดเนื้อเรื่องเป๊ะๆครับผมคล้ายกับโบรอสเบ๊ะๆเลยนะคุณผู้ชมต่อยไป สามแสนกว่าๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวด้วงของเราเนี่ยจะติดสถานะบ้าคลั่งสำหรับสถานะนี้เนี่ยเราไม่สามารถไปยุ่งอะไรกับเจ้าตัวด้วงได้เลยภายใน turn turn นั้นและการไล่โจมตีของเจ้าตัวด้วงเนี่ยมันจะทำการไล่โจมตีหลังจากที่ฝั่งศัตรูนั้นได้ทำการโจมตีกลับมาหาเราหรือถ้าเรียกให้เข้าใจง่ายๆเลยนั่นก็คือต้องเป็นฝั่งศัตรูโจมตีก่อนแต่ถ้าฝั่งศัตรูทำการไล่โจมตีสวนกลับมาเจ้าตัวด้วงจะไม่ทำการไล่โจมตีสวนกลับไปนะเพราะถือว่า turn นั้นมันยังไม่ใช่ฝ่ายของศัตรูที่โจมตีมานั่นเองก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอย่างเช่นเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ใน turn ที่สองใช่ไหม เจ้าตัวด้วงผมเป็นบ้าคลั่งกระบองเหล็กไล่โจมตีเจ้าตัวด้วงไม่ตีกลับไปเห็นไหมคุณผู้ชมและกาโร่เคาะกลับไปอีกหนึ่งทีครับกระบองเหล็กตีกลับมาด้วงยังอยู่นิ่งๆบาคุซันตีกลับไปครับจังหวะนี้แล้วก็ตามต่อด้วยเจ้าตัวฟุบุกินะรอบสุดท้ายพอถึง turn ที่สามเนี่ยร่างบ้าคลั่งร่างนี้เนี่ยมันก็จะหายไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเล่นด้วงร่างสองให้มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมแนะนำให้เจ้าตัวด้วงเนี่ยให้มีความเร็วเยอะกว่าอันดับที่ห้าหรืออันดับที่สี่นั่นเองและเดี๋ยวเรามาดูอีกมุมมองหนึ่งนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวด้วงเนี่ยจะมี speed ที่เยอะกว่าเพราะฉะนั้นก็จัดกันไปเลยครับ ultimate ตัวนี้โจมตีเกโรเกโรไปครับหนึ่งล้านสองนะและติดสถานะใหม่เป็นสถานะบ้าคลั่งแล้วก็มาถึงฝั่งตรงข้ามบ้างครับจังหวะนี้เฮลไฟเฟรมปาดกลับมาเจ้าตัวด้วงของเรานี่เห็นไหมฮะทำการไล่โจมตีสวนกลับไปเลยทันทีเพราะถือว่ารอบนี้เนี่ยยังเป็น turn ที่หนึ่งอยู่เจ้าตัวด้วงเนี่ยก็เลยยังไม่หมดบ้าคลั่งนั่นเองเกโลเกโลโดนสะท้อน damage ตายไปครับหนึ่งทีแล้วก็เจ้าตัวด้วงของเราโดน stun พร้อมกับโดนสะท้อนไปอีกด้วยนะฝั่งตรงข้ามส่วนการฟื้นฟูเลือดของเจ้าตัวด้วงเนี่ยเท่าที่ผมรู้สึกเนี่ยการฟื้นฟู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันยังคงน้อยไปอยู่ดีนิดนึงนะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าตัวด้วงที่ผมเล่นอยู่นะตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในโหมดแบบการทดลองเล่นธรรมดามันเลยอาจจะทำให้การฮิวเลือดของตัวละครของมันเนี่ยน้อยกว่าเท่าที่เราไปอ่านมานั่นเองนะฮะก็รอบนี้ก็ถือว่าตายไปนะสำหรับเจ้าตัวด้วงและเดี๋ยวเราเข้ามาส่องกันในเซิร์ฟเวอร์หลักอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งละกันสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยบอกเลยว่าสายเติมหนักหน่วงมากเพราะอันดับหนึ่งของเรามีด้วงอชูราคาบุโตะสี่ดาวเหลืองสองดาวม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเท่านั้นยังไม่พอ skill effect พิเศษจัดเป็นเลเวลสองด้วยคุณผู้ชมโอ้โห อะไรมันจะรวยขนาดนั้นครับเนี่ยดูความสามารถเพิ่มเติมกันดีกว่าสำหรับเลเวลแรกเนี่ยมันจะเพิ่มเลือดแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พออัพมาเป็นเลเวลสองจัดไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ และรู้สึกว่าจะมีความสามารถพิเศษเพิ่มเติมมาใหม่อีกด้วยนะเพราะจากเดิมเนี่ยมันจะเพิ่มเลือดให้กับตัวละครของมันเองสี่เท่าแล้วก็ทำการฟื้นฟูเลือดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และอันสุดท้ายที่เพิ่มมาใหม่นี่คือแม่งดีชิบหายนะจากเท่าที่ผมแปลมามันบอกไว้ว่าถ้าหากเจ้าตัวละครของมันตายเนี่ยมันจะฟื้นคืนชีพกลับขึ้นมาด้วย เอช พี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งครั้งในการต่อสู้นะอารมณ์ก็จะคล้ายๆกับเจ้าตัวบาคุซันร่างปีศาจเลยคุณผู้ชมอะไรมันจะโหดขนาดนี้ล่ะครับเนี่ยพี่ดวงร่างสอง ultimate ยังไล่โจมตีเป็น ulti ได้แล้ว passive สะท้อน damage อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่สี่เพิ่มเลือดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีตายเกิดใหม่อีกหนึ่งรอบโอ้โห ตัวละครตัวนี้แม่งไม่ควรพลาดอย่างแรงครับเพราะว่าเดี๋ยวพักหลังๆนี้เนี่ยตัวละครระดับ SSR บวกเนี่ยจะเข้ามาแทนตัวละครระดับ SSR ธรรมดาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะดองตัวดำแนะนำให้ดองรอไว้ได้เลยนะแล้วก็ด้วงร่างที่หนึ่งเนี่ยจำเป็นต้องมีด้วยจังหวะนี้เดี๋ยวเรามาขอดูการโจมตีของฝั่งตรงข้ามหน่อยสละกันนะเกลวินเปิดมาหนึ่งทีติด stun ไปหนึ่งดอกโดนไล่โจมตีไปอีกหนึ่งครั้งและเก็บความรู้เพิ่มรอยหยักในสมองตัวละครตัวนี้มีชื่อว่าเกลวินสะกดด้วย G A L E เกล W I N D วินรวมกันเป็นเกลวินไม่ได้อ่านว่าเกรวินนะจ๊ะน้องๆโอ้ยคิดไปได้ไงวะเนี่ยและรอบต่อมาเป็นเด็กดอกของผมฮะจำการโจมตีสวนกลับไปบ้างครับจังหวะนี้ขอคูณสองแล้วกันนะเพื่อความสบายใจครับแล้วดูหลอดเลือดของเจ้าตัวด้วงเห็นไหมมันจะมีแค่สองหลอดเท่านั้นนะถ้าเล่นคู่กับคอเกโลเกโลแล้วจังหวะนี้ต่อยด้วงกลับมาอีกหนึ่งทีฮะล่อไปหนึ่งล้านแปดฮะเจ้าตัวด้วงร่างนี้เนี่ยยังปั้น damage หรือเลือดไม่สุดนะ แต่โบรอสคนนี้เนี่ยบอกเลยว่าสุดจัดมากๆฮะล่อไป สามสิบ ล้านครับคุณผู้ชม และประเด็นอีกอย่างหนึ่งเลยคือหลังจากที่ตัวด้วงมันหมดไปเนี่ย อุปกรณ์เฉพาะของเขาก็จะอัปเดตเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์อย่างทันทีนะ แล้ว ultimate ตัวนี้เนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าน่าจะแรงอยู่พอสมควร เอาเป็นว่าเดี๋ยวอุปกรณ์มันมาแล้วเนี่ย เราจะเข้ามารีวิวกันอีกสักหนึ่งครั้ง ส่วนสายฟรีในเซิร์ฟเวอร์ไทยเตรียมตัวรอความยับยับได้เลย เพราะคุณไม่มีสิทธิ์ได้เล่นคู่กับสายเติมอย่างแน่นอน เพราะว่าตัวเกมนะตอนนี้อย่างที่ผมเคยบอกไปหลายครั้งนะว่ามันเอาใจสายเติมมากกว่าค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นผู้เล่นสายฟรีเนี่ยโอ้โหไม่มีสิทธิ์ได้เกิดอย่างแน่นอนฮะ ยังไงสำหรับคลิปวิดีโอนี้กระผมเองก็มารีวิวเจ้าตัวด้วงร่างที่สองฉบับเต็มกันไว้เพียงเท่านี้นะ ถ้าหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนและมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกๆท่านหรือหลายๆคนเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยละกันส่วนประเด็นที่ผมพูดไปต้นคลิปก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมายนะเพียงแค่ผมมาเล่าให้ฟังเฉยๆพอดีมันอึดอัดอยู่ในใจไงบางทีอยากจะร้องว่าโอ้เยเยโอ้เยเยก็ร้องไม่ได้ไงคุณผู้ชมสิ่งสุดท้ายนี้แต่ก็ยังไม่ท้ายที่สุดก็เหมือนเดิมเลยอย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน